บริษัทสยาม ยี เอสแบตเตอรี่จำกัดเข้ารับมอบประกาศเกียรติบัตรการขึ้นทะเบียนรายงานคาร์บอนฟุตพรินท์องค์กรประจำปี
โอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะทุกท่าน รับชมวิดีทัศน์เพื่อเป็นการแนะนำองค์กรนะคะ
สองห้าหกสาม นายฮิโรชิ ทะเทอิวา กรรมการผู้จัดการใหญ่และนายอาคมเกาทัน กรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม ยี เอส แบตเตอรี่ จำกัดเข้ารับมอบประกาศนียบัตรการขึ้นทะเบียนรายงานคาร์บอนฟุตพรินท์องค์กรประจำปี สองห้าหกสาม จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน โดยการจัดงานรูปแบบร้อยดวงใจร่วมใจลดโลกร้อนประจำปี สองห้าหกสาม ในฐานะที่บริษัทสยาม ยี เอส แบตเตอรี่เป็นองค์กรที่มีส่วนร่วมในการลดก๊าซเรือนกระจกภายใต้โครงการการขยายผลการส่งเสริมการจัดทำคาร์บอนฟุตพรินท์ขององค์กรในภาคอุตสาหกรรมระยะที่ เก้า ที่จัดขึ้นโดยองค์กรการจัดการก๊าซเรือนกระจกแห่งประเทศไทยร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธีมอบประกาศเกียรติบัตรณห้องเมแฟร์แกรนด์บอลลูมชั้น สิบเอ็ด โรงแรมเดอะเบอร์เคลี่ประตูน้ำกรุงเทพมหานครทางด้านนายอาคมเกาทันกรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม ยี เอส แบตเตอรี่จำกัดเป็นตัวแทนบริษัทได้เปิดเผยว่าบริษัทสยาม
บริษัทสยามจี เอสแบตเตอรี่จำกัดของเรา
ยี เอสแบตเตอรี่จำกัดเข้าร่วมโครงการการขยายผลการส่งเสริมการจัดทำคาร์บอนฟุตพรินท์ขององค์กรในภาคอุตสาหกรรมระยะที่เก้าที่จัดขึ้นโดยองค์การจัดการก๊าซเรือนกระจกแห่งประเทศไทยร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยซึ่งโครงการนี้เป็นการสนับสนุนให้โรงงานอุตสาหกรรมได้เรียนรู้การจัดทำรายงานคาร์บอนฟุตพรินท์และการคำนวณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรด้วยตนเองวันนี้เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่บริษัทสยามยีเอสแบตเตอรี่ของเราได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโรงงานที่ได้จัดทำรายงานคาร์บอนฟุตพรินท์ที่องค์กรจัดทำรายงานคาร์บอนฟุตพรินท์องค์กรประจำปีสองห้าหกสามจากทางองค์การจัดการก๊าซเรือนกระจกแห่งประเทศไทย
เข้าร่วมโครงการ ขยายการส่งเสริมการจัดทำคาร์บอนฟุตพรินท์ขององค์กร ในภาคอุตสาหกรรมระยะที่เก้า ที่จัดขึ้นโดย องค์การการจัดการก๊าซเรือนกระจกแห่งประเทศไทย ร่วมกับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งโครงการนี้เป็นการสนับสนุนให้โรงงานอุตสาหกรรมได้เรียนรู้การจัดทำ รายงานคาร์บอนฟุตพรินท์และการคำนวณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ของ องค์การด้วยตนเอง วันนี้เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่บริษัทสยามจีเอส แบตเตอรี่ของเรา ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโรงงานที่ได้ บริษัทสยาม จี เอส แบตเตอรี่จำกัดของเราเข้าร่วมโครงการการขยายการส่งเสริมการจัดทำคาร์บอนฟุตพรินท์ขององค์กรในภาคอุตสาหกรรมระยะที่เก้า ที่จัดขึ้นโดยองค์การการจัดการก๊าซเรือนกระจกแห่งประเทศไทยร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งโครงการนี้เป็นการสนับสนุนให้โรงงานอุตสาหกรรมได้เรียนรู้การจัดทำรายงานคาร์บอนฟุตพรินท์และการคำนวณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์การด้วยตนเอง วันนี้เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่บริษัทสยาม จี เอส แบตเตอรี่ของเราได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโรงงานที่ได้จัดทำรายงานคาร์บอนฟุตพรินท์องค์กรประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากทางองค์การบริหารการจัดการก๊าซเรือนกระจกแห่งประเทศไทย การรับรองในครั้งนี้ทำให้เราได้ทราบว่า ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา บริษัทสยาม จี เอส แบตเตอรี่ของเราได้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งสิ้นประมาณ ส มหมื่นสองพันแปดร้อยหนึ่ง ตันคาร์บอน ทั้งนี้บริษัทของเราก็ได้มีมาตรการในการที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงในปีนี้ โดยมีนโยบายที่จะลดการใช้พลังงานไฟฟ้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบจากปีที่ผ่านมา และลดการใช้พลังงานน้ำ พลังงานแก๊สลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งจะทำให้เราสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงไปได้อีกประมาณ สี่พันสามร้อยห้าสิบสาม ตันคาร์บอนครับ บริษัทสยาม จี เอส แบตเตอรี่ จำกัดของเราให้ความสำคัญและใส่ใจเพื่อให้การดำเนินธุรกิจของเรานั้นมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ด้วยการปรับปรุงกระบวนการผลิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อลดการเกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม เพื่อเราทุกคน เพื่อโลก และเพื่อคนรุ่น
ทีมข่าว เออี
ไทยครับขอบคุณมากครับ
ซีทีวี Channel รายงาน